สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสน พี่น้องเอ้ย อันข่าวจอนนี่มือปราบว่าติ ถามว่าข่อยได้สนใจลงไปเบิ่งบ่ ก็เห็นผ่านๆ นะพี่น้อง แต่ว่าคดีนู่นนั่นนี่ข่อยก็บ่รู้ดอกว่าเป็นจั่งใด ไม่ใช่ว่าไม่รู้ รู้อยู่ แต่ข่อยสิมาเว้าอีกเวหนึ่งแด่ ทำไมเกิดแบบนี้ แล้วต่างประเทศเขาเฮ็ดจั่งใด เช่นประเทศที่ข่อยอยู่นะ สโลวีเนียพี่น้อง เคยบ่จ้า ขับรถขึ้นภูเขาในยุโรปนั่น เจอร้านกาแฟอยู่เทิงปราสาท วิวคือดีแฮง ดีจนสิกราบพุ้นละ แต่พอกลับไทยเปิดร้านกาแฟกลางดอย กลายเป็นบุกรุกป่าสงวนนะจ๊ะ อ้าว แล้วแบบนี้มันต่างกันหม่องใดน้อ มื้อนี้ชะนีสิพาไปเปิดปมนะจ๊ะ ป่าสาธารณะในยุโรปทำไมเปิดร้านได้ แล้วในไทยทำไมกลายเป็นคดี มา สโลวีเนียเป็นประเทศน้อยๆ พี่น้อง แต่ระบบรัฐคือไม่เล็กนะจ๊ะแม่ ที่ดินของรัฐรวมถึงป่า ภูเขา ปราสาท หรือว่าแม้แต่ที่ติดทะเลถูกจัดโดยหน่วยงานของรัฐนะคะ ก็คือเทศบาล แต่ละเทศบาลเขาดูแลรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเช่าทำกิน ผู้ใดอยากเช่าเปิดร้านต้องประกวดราคาแบบโปร่งใสนะจ๊ะ ต้องย้อนกลับไปว่าเลยาคือสาระแนไปรู้เรื่องหยัง คือประมาณว่าเมื่อก่อนน่ะเปิดร้านใช่ไหมคะ เปิดร้าน แล้วที่นี่ตึกนั้นมีเจ้าของสองเจ้าของ เป็นตึกเก่าเลยนะ ตึกเก่าแบบสมัยโบราณเลย เจ้าของมีสองเจ้าของ แต่เจ้าของน่ะบ่เคยมาอยู่ เพราะว่าหยัง ต้องเข้าใจก่อนว่าที่นี่เกิดสงคราม พอจบสงครามแล้วเขาก็ตามหาลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ ปราสาทก็คือกัน บางส่วนก็เป็นของเอกชน เพราะว่าหลังสงครามเขาก็จะสืบตามหารัชทายาทประมาณนี้นะ รัชทายาทมารับสมบัติคืนเด้ ถ้าหาบ่ได้ ปราสาทหรือว่าที่ดินร้านค้าอิหยังสิก็สิตกเป็นของหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ตกเป็นของหลวง รัฐก็เป็นคนจัดการแบบโปร่งใสนะจ๊ะ อ่ะ ต่อ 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 แป๊บหนึ่งนะคะ บัดที่นี่ ลิเบียนา ลิเบียนา ปราสาทอยู่เทิง ถ้าเป็นเมืองไทยบ่ โอ้ย สิได้เฮ็ดหยัง ก็สิกั้นฮั้วไว้แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าลิเบียนาปราสาทน่ะ มีทั้งร้านไวน์ ร้านอาหาร แบบไฟน์ไดนิ่ง แบบหรูหราหมาเห่า แล้วแต่อยู่เลยจ้ะ รัฐบาลเป็นคนจัดการให้มีสัญญานะจ๊ะ ไม่ได้เดินเข้าไปบอกนายก อบต. แล้วว่า จับจองกันเองเหมือนบางที่นะจ๊ะ บางที่คือใคร ไทยแลนด์ ทำไมเลยาพูดอย่างนี้ เอ้า ข่อยสิเว้าเนาะ ข่อยเนาะ เว้าถึงไทย คำว่าป่าสงวนฟังดูศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ศักดิ์สิทธิ์มาก แต่เหมือนบางทีเอาไว้กันชาวบ้าน ไม่ได้กันคนมีเส้นนะจ๊ะ ใช่ไหม ชาวบ้านบางกลุ่มอยู่ที่มานาน อาจไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่พอใครมีชื่อเสียงหรือมาทำธุรกิจท่องเที่ยวกลับอ้างว่าส่งเสริมเศรษฐกิจ ผู้ใดว่าบ่แม่นเม้นมาจ้ะ แล้วแต่จะไปถูกหูใครนะ ไม่ได้ออนซอนนะจ๊ะ กรณีร้านกาแฟบนดอยหรือแม้แต่บ้านพักบนภูเขาที่ถูกฟ้องว่าบุกรุกป่า ทั้งที่อยู่มาโดนนะคะ ในขณะที่บางคนก็ได้ใช้ที่ดินแบบรัฐ ที่ดินรัฐแบบไม่ผ่านกระบวนการประมูลหรือเงียบๆ ไม่มีใครแตะเนาะ อันนี้คือความจริง รับให้ได้นะคะ สิ่งที่สโลวีเนียทำได้ก็คือ ใครๆ ก็มีสิทธิ์เท่ากันนะคะ อันระบบของสโลวีเนียมันดีคือว่า ใครๆ ก็มีสิทธิ์เท่ากันอยากใช้พื้นที่ของรัฐนะคะ ทุกที่ดินของรัฐลงทะเบียนในระบบออนไลน์ถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อ ใครเป็นเจ้าของก็เช็คได้ พื้นที่ที่เปิดให้เช่าจะมีประกาศบนเว็บไซต์อุปราวานะคะ พร้อมราคากลางและสัญญาเนาะ ผู้ใดอยากเช่าตรงใด หรือว่าอำเภอเพิ่นว่า เทศบาลเพิ่นว่า ร้านค้าร้านอาหารที่บนเขาบนดอยบนภูเขาตรงนี้นะ ตรงสกีจัมปิ้ง ร้านที่อยู่ในป่าสงวนหาอะไรก็ช่างหัวมัน พร้อมเปิด คนเก่าเช่าหมดสัญญาไปแล้ว เปิดเสนอราคาใหม่ อิหยังสิก็ว่าไปเด้พี่น้อง เขาจะบ่ได้หวงไว้เด้ เพราะว่าประชาชนต้องทำกินเนาะ ร้านที่อยู่ในป่าก็ต้องทำรายงานสิ่งแวดล้อมด้วยจ้า EIA ทุกปีนะจ๊ะ ถ้าทำในป่าเขาก็มีกฎ 1 2 3 4 5 กันไปเนาะ บ่ได้เช่าปากเปล่า บ่ได้วิ่งเต้นหลังไมค์เด้อจ้า มีแต่กติกากลางให้ได้แข่งกันแฟร์ๆ นะจ๊ะสาว บาดนี้ไทยมีโอกาสแบบนั้นบ่ <laughs> ไทยมีโอกาสแบบนั้นไหม ถามกลับคืน จริงๆ แล้วไทยก็มีระบบเช่าที่ดิน สปก. เนาะ ส3 ก เนาะ พี่น้องผู้ใดมีมูลมีมังก็สิรู้เนาะ หรือว่าโฉนดชุมชนแม่นบ่ แต่ปัญหาของไทยคืออะไร ระบบบ่โปร่งใสจ้า บ่เคลียร์จ้า เขตป่ากับเขตพื้นที่ชุมชนไม่เคยถูกแบ่งให้ชัดเจน แม่นบ่ ถ้าบ่แม่นเถียงมา เจ้าหน้าที่ในบางพื้นที่ก็มองเห็นตามอำนาจที่ถือ ไม่ได้มองเห็นตามความเป็นธรรมนะจ๊ะ สรุปคนจนเช่าไม่ได้ แต่คนดังอาจทำรีสอร์ทในป่าได้แบบไม่ติดคดีด้วย เอาเซนะคะ บทเรียนจากสโลวีเนีย สิ่งที่ไทยควรเรียนจากสโลวีเนียไม่ใช่แค่เรื่องป่าไม้หรือร้านกาแฟบนภูเขานะคะ แต่คือการจัดการทรัพย์สินของรัฐอย่างโปร่งใสและเท่าเทียม ถ้ามีที่ว่างให้ชาวบ้านได้ใช้แบบถูกกฎหมาย ถ้าจะอนุญาตให้ใครใช้ก็ประกาศ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์สมัครนะคะ ไม่ใช่เอาไว้ให้คนบางกลุ่มได้เปรียบ แล้วเรียกคนอื่นว่าบุกรุกเด้อสาวเด้อ แล้วแต่จ้า สุดท้ายฝากให้คิด บนภูเขาสโลวีเนียมีไวน์ แต่บนภูเขาไทยมีหมายศาล อันนี้จริงไม่จริงคิดเอาเองนะจ๊ะ มันไม่ใช่เพราะธรรมชาติไม่เหมือนกัน แต่เพราะธรรมาภิบาลที่แตกต่างกันนะจ๊ะ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เอาไว้มื้อหนึ่งเฮาสิมาเว้าโสเหล่กันเรื่องอื่น เว้าทุกเรื่องละจ้า ที่เป็นกระแส บ่ได้สนใจใยดีดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แคร์ บ่ได้งึดพร้อม แล้วแต่ไผสิว่าจั่งใด ก็เลยาชาแนลเนาะ สาระแนทุกเรื่องนะคะ สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสน พี่น้อง เบิ่ง ป่าสองข้างทางนี่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง ป่าสองข้างทางนี่ ก็สิมีทางเล็กๆ ทางจักรยงจักรยานเด้เนี่ย เผลอๆ ไปก็สิไปพ้อร้านกาแฟ ไปพ้อร้านอาหาร ข้อดีอย่างหนึ่งของสโลวีเนีย มีร้านกาแฟที่เรียกว่าคาวาน่าอยู่เกือบทุกที่นะคะ อยู่เกือบทุกที่ทุกจุด เจ้าสิขึ้นเขา ย่างขึ้นเขาไปสูงปานใดเจ้าก็บ่อดตาย บอกเลยว่าอยู่สโลวีเนียนะไม่อด ธรรมชาติสวยเวอร์นะคะ อันนี้เส้นทางระหว่างโครเอเชียมาสโลวีเนียเด้นี่พี่น้อง อันนี้ทางด่วนพี่น้อง ทางด่วน บ้านข้อยก็สิเลี้ยวลงไปฟับนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นดูไว้นะจ๊ะ เบิ่ง แล้วแต่ไผสิว่า โอ๊ย เลยาคือเว้าเรื่องแรงแท้ จอนนี่มือปงมือปราบ เอ้า ข้อยก็เว้าไปตามแนวข้อยคิดเนาะ ถามว่าไผผิดไผอิหยังก็ซ่าง อันนั้นเรื่องของหมู่เจ้าสิตัดสินใจกันเอง แต่ว่าปัญหาลึกๆ ต้นตอมันมาจากอะไร ต้นตอมันมาจากระบบจ้ะสาว บางที่สงวนป่าหลายๆ ก็ต้องคิดไว้ว่า ประชาชนก็อยากทำมาหากินคือกัน สงวนไว้หาสมมาติ ถ้าสิบ่อันแบ่งจัดสรรให้ถูกต้องกับวัดออกมาเลยจ้า ให้เช่าเด้อ ใครจะมาทำรีสอร์ท อ้าว เท่ากันทุกคน มีสิทธิ์เท่ากันทุกคน เฮ็ดบ่ได้ติ คือจั่งทันสมัยคักแท้ แม่นบ่ ระบบทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือทันสมัยคักแท้ ทันสมัยกว่าต่างประเทศพู้นเด้ ประเทศไทยนะ บ่ได้ว่าเด้อ แต่ก็อย่างว่านั่นเนอะ ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร เลยามาปากแรงมากเลย โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้นะจ๊ะ แซะโดนใครไม่รู้ ไม่ได้แซะ แต่พูดความจริงนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย see you.